ภาษาสนุกเกอร์ไทย by Hippy
ใช้จมูกช่วยของจิมมี่ไว้นะครับ ช็อตนี้เป็นการใช้จมูกช่วยในการแก้สนุกครับ ลูกเหลือสามลูก จิมมี่ไว้นำอยู่สามแต้ม แต่สถานการณ์คือขาวมาอยู่สนุกหลังดำนะครับ ชิ่งข้างด้านซ้าย ขาวมาไม่ได้เพราะดำขบเหลี่ยมอยู่ ส่วนถ้าจะแก้ชิ่งบนนะครับ ขาวก็อยู่ในตำแหน่งที่ขี่โก่งดำนะครับ ส่วนอีกเวนึงก็แทงไปทางแถวหลุมมุมบนซ้าย ต้องแทงสามชิ่ง ลูกนั้นก็ควบคุมไซส์ไม่ได้เพราะขาวอยู่ติดกับดำนะครับ เขาจึงเลือกแทงแก้สนุกจมูก ชิ่งเดียวมาโดนเต็มเมล็ดเลยครับ
Well, what can you say? What can you say? Genius.
ภาษาสนุกเกอร์ไทย by Hippy